จะพาเพื่อนๆไปดูบ้านเก่า คศ 1538 นะคะ ประมาณ 484 ปีค่ะ กำลังขับรถพาไปนะคะ ถนนเล็กๆ สองข้างทางมีต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะ แล้วก็ทุ่งหญ้า กว้างใหญ่ ลับตาเลยทั้งสองข้างทางนะคะ เป็นถนนเล็กๆ มุ่งสู่บ้าน 484 ปีค่ะ ซึ่งเป็นหลังเดียวในตำบล ตั้งแต่สมัยโบราณและสมัยนี้ก็ยังมีเป็นหลังเดียว ของหมู่บ้านนี้นะคะ เขียวสดชื่นค่ะในฤดูกาลใบไม้ผลิ ถึงแล้วนะคะ ถึงจุดหมายกันแล้วค่ะ อันนี้คือป้ายร้านอาหารแล้วก็ ป้ายที่ บอกเส้นทางที่จะเดินทางมา ที่ บ้านเก่า 484 ปีนี้นะคะ เราจะเดินเข้าไปประมาณ 50 เมตรค่ะ เพื่อเข้าไปดูบ้านเก่า มีล้อเกวียนเก่า มีสวนเก่าๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกดอกไม้ลงดอกไม้อะไร เพราะว่า เพิ่งจะเข้า ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ยังอากาศหนาวเย็นอยู่ ที่นี่นะคะก็จะเป็นบ้านหลังเดียวของหมู่บ้านนี้ แล้วก็มีโบสถ์เล็กๆส่วนตัว รอบที่นี้ก็จะมี บ่อน้ำ แล้วก็ธารน้ำไหลทั้งหน้าด้านหน้าและด้านหลังนะคะ น้ำก็จะใสสะอาดมากค่ะ นั้นคนก็จะมาเดินเล่น จะมีเส้นทางเดินเล่นตามทุ่งหญ้าตามป่ากันนะคะ เพราะบรรยากาศจะดีแล้วก็อากาศก็จะดีด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ บ้านหลังเก่านี้ ก็จะนำตัวโรงที่เลี้ยงสัตว์สมัยโบราณนะคะ มาดัดแปลงนะคะ ดัดแปลงเป็น ที่สำหรับเวลา คนมาเช่าจัดงาน หรือว่า มีการประชุมสัมมนา คือบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเป็นโรงเลี้ยงสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็นทาง ที่สำหรับเดินรอบๆบ้านเก่า หลังนี้นะคะ ธารน้ำก็จะมีน้ำมากน้ำน้อยตามฤดูกาลนะคะ ตอนนี้ใบไม้เพิ่งเริ่มผลิกันออกมาค่ะ หลังจากเดินเล่นแล้วก็จะเข้ามาที่บ้านหลังเก่านี้ ซึ่งตอนนี้นำมาทำเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นโรงนาเก่านำมาทำเป็นโรงแรมที่พักค่ะ ใหญ่โตค่ะ ส่วนที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นประตูทางเข้าของโรงแรมที่พักนี้นะคะ ถ้าอากาศดี อากาศร้อนไม่หนาว ก็จะมีการตั้งโต๊ะด้านหน้าที่พื้นหน้าอาคารที่พักนี่นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเป็นโรงนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตาย่างนะคะ เป็นเตาย่างหรือถ้าอากาศเย็นกลางคืนอากาศเย็นก็จะจุดไฟเพื่อว่าให้ความอบอุ่นแล้วก็นั่งดื่มนั่งทานอาหารกันกลางแจ้งนี่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆติดตามชมคลิปที่ลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นส่วนของร้านอาหารค่ะ ซึ่งเป็นตัวบ้าน ซึ่งมีอายุ 484 ปีนะคะ จะถ่ายไว้ในคลิปทั้งภายนอกและภายในของบ้านค่ะ ซึ่งเอามาทำเป็นร้านอาหารสวยงามมากค่ะ เพื่อนๆติดตามคลิปที่ลงไปแล้ว ก่อนคลิปนี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆมากค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพี่ตุ้ม Tum Germany ด้วยนะคะ ติดตามคลิปก่อนนี้นะคะ จะได้ชมโรงแรมเก่าบ้านเก่า แล้วก็ร้านอาหารเก่าสวยๆกันค่ะ